ผมไล่
ทั่วโลกนะที่
สวัสดีค่ะอีก
นะครับ
ยังคง
คลิปหนึ่งนะคะ
คุณ
ติดตามเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านี้
ป้าเห็นบรรยากาศก็อยากจะเก็บภาพ
NID นะครับ
ขอให้ม
บรรยากาศเนาะ
คุณ
ั่นคงในความรู้สึกของตัวท่านเองนะแล้วก็
ตอนนี้มี
คำพรนะครับ
นะเดินไปด้วยกันนะเดินไป
คุณจิต ชัยมณีนะครับหลานย่า
เสือพาไปนะคะกำลังคุย
คุณห้าหนุ่ม
อย่าง
ด้วย
สุพรรณ
นะ
พี่น้องก็
มีความหวังนะ
นะครับ
ทำคลิป
แล้วเราก็เชื่อว่า
อานัจจาคุณดารา
โอ้ยแอนสงสารจังเลยจ้าขอบคุณ
นะ
ท้ายที่สุดแล้ว
มากค่ะ
ก็
ปลายอุโมงค์
เดี๋ยวเราต้องหามุมของเราแล้ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เราก็ได้แต่ถ่ายคลิป
หลายท่านที่เข้ามา
บรรยากาศให้ดูกัน เอาลุงพันธุ์ไปไหนแล้วล่ะ
เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวหนู
เมื่อ
ผม
ขออนุญาตนะ
ก่อนเราก็
ขอบคุณคุณ
หนูหามุมก่อน
ไม่ได้
อ๋อจ้ะ
มรา
เจอพี่น้องเยอะขนาดนี้แต่วันนี้ก็ได้
หนูหามุมของหนูก่อนเด้อ
คี
เจอเยอะๆก็ต้อง
ตามสบายนะคะ
รีโรนะ
จะได้
ขออภัย
ขออภัย
เนาะ
คุณกุหลาบครับผมนะ
ที่ไม่ได้ทักทายทุกคนนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะได้
ก็ต้อง
คุณณัฐ
จัด
ขอบคุณ
พร
หนักเลย
จริงๆ
นะสวัสดีครับ
อ๋อโอเค
นะครับ
เชิญตามสบายจ้า
ก็คุณอำ
ไปแล้วน้องแอนสาวแอน
ขวัญใจ
คุณพิชยา
แฟมิลี่นะคะ
นะ
กักโรค5วันกว่าจะได้เข้า
ไปหาป้าท้าย
คุณ
เยี่ยม
บ้านแล้ว
เนนจานะ
อันนี้พี่เสือยังไม่ทราบในรายละเอียดนะครับผมนะไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ขอบคุณนะครับที่ทักทายป้าเปียกกับลุงวันจันทร์
เธอไปไหนฉันก็จะตาม
นะครับ
คุณพี่พร
เธอไปด้วยคลิปของฉัน <laughs> น้องแอน
คุณอุ๋ยนะคุณประนอมนะคุณประคองคำมานะ
ป้าจิ๊บนะครับ
โอเคนะคะ มันอาจจะแดดไล่มาตรงนี้
คุณดาราคุณ
อ๋อคุณมารา
ดวงแข
เดี๋ยวเราก็ต้องย้าย
เนี่ยเขามาป่วนใช่ไหม
นะครับ
เหมือนกันถ้าแดดมาเยอะๆนะคะ
หลายหลายท่านนะครับ คุณซัมซุง บางท่านไม่ได้
มารา
ป้าเธอบอกมาจะได้ถ่ายคุณลุงได้
อ่านก็ต้องขออภัยนะครับก็พยายามจะ
ถ้ามาราไม่ชอบ
ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็
นะครับคุณ
บรรยากาศแบบนี้นะเรามาให้กำลัง
ท
กำลังดูไลฟ์ให้
ใจกับ
องรัตน์
ป้า กำลังดูไลฟ์สด
ลุงพลป้าแตน
คุณชุมพร
ให้ป้า แต่ป้าก็อยากจะเก็บภาพจากอยากู
พี่แนะนำว่ามาราไปด
นะ
จะทำคลิปเอาไว้
หนุ่ม
น้องต้นข้าวร้องเพลงดี
นะคะ
นะขอบคุณ
ไหม
เพื่อนเพื่อน
จะได้มีความสุขเนาะ
เพื่อนเพื่อน ทานตะวันเลี้ยงน้ำ500 บาทให้กับคนที่อยู่หน้าศาลตอนนี้
โอเค
แอดทานตะวันเด้อ
ถ้าอย่างนั้นก็งบของพี่ทนายสักกรินก็เอาไว้ก่อนก็เลี้ยงน้ำของทานตะวันก่อนก็ได้ เพราะมันชนกัน
ขอบคุณหน่อยคุณลุง
ครับ คุณลุง
ขอบคุณหน่อยแอดทานตะวันหน่อยแอดทานตะวันเลี้ยงน้ำ
ขอบคุณแอดทันตะวันนะครับที่เลี้ยงน้ำเนาะ
900 ของพี่ทนายยังเหลือ 900
500นะ
ก็เอาของทานตะวันไปก่อน
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนคุณ
งบผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้ก็
ทนายจักรินด้วย
มีมาอยู่เรื่อย
มาเจอบรรยากาศเก่าๆป้า
นะครับ
ๆนี่คือความน่ารักของ
เปียกก็อยากจะถ่ายคลิป
หลานย่าบอกว่าคุณ
FC นะที่
อยากจะเก็บ
ลุงเข้าไป
พร้อมที่จะ
คลิปเอา
ที่
support
ไว้
การตั้งค่า
พร้อมที่จะสนับสนุนนะ
ในความทรงจำนะคะ เพื่อเราไม่รู้อะไรได้แต่รอฟังข่าวนะคะ
ครับ แล้วก็คลิก
เห็น
ไป
มา
คุณ
ที่การ
รานะ
อนุวัฒน์เข้าไป
สู่หน้าจอ
ไปดูอะไรที่มีความสุขไหม
ที่ศาลคงจะไป
ครับ
ไปดู
ขอบคุณ
ประสาน
แพรวพราว
ครับ
นะคะตั้งแต่ตอนที่
ไหม
น้อง
มาราชอบดูหมอลำไหม
ป้าเปียกมาถึงตอนแรกๆ
หลานย่า
แต่ตอน
ไปดู
ครับ
นี้ก็ยัง
ระเบียบ
คุณ
ไม่รู้
วาทศิลป์
อุดร
อะไรนะ
ดูไหม
นะครับคุณนวรัตน์
คะตอนนี้
หรือว่ามารา
ป้าก็
ซัม
สนใจในเรื่อง
เลยได้แต่เก็บ
ซุง
ของ
ขอบคุณนะครับ
ภาพ
ความ
ขออภัย
นะคะ
รู้เชิงวิทยาศาสตร์
ที่ไม่ได้อ่านไปทุ
ก็ไปดูช่อง National Geographic Society
ก ท่านนะครับ
ตรงนั้นก็สาว
แต่ก็ทุกท่าน
อย่างนี้ก็ดีนะ
ปาน
ก็
พี่สมร
เป็นผู้ให้กำลังใจ
มาราอย่ามาดูอะไรที่มัน
น้องปุ๊ใช่ไหม
เต็ม
ไม่
แล้วก็
ที่เลย
ถูกจริต
เสือ
นะครับต้อง
ของเราอ่ะ
นะคะกำลัง
ขอบคุณวันนี้
คุยอยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้เราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะนะฮะ
ลุงวันจันทร์กับป้าเปียกก็เต็มที่นะครับมาแต่เช้านะเพื่ออยากจะมา
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบกูเกลียดกูไม่ มันไส้พวกมึงเหลือเกินแต่ก็เข้ามาดู
ให้กำลังใจถึงที่นะ เพราะว่าบรรยากาศ
อย่างนี้มัน เปลืองเน็ต
<laughs> ดูเสือกำลังคุยกับ
เก่าๆนี่เราไม่เคยมานะ
มันเปลืองเน็ตไปดูอย่างอื่นที่มัน
เราก็อยากมา
กำลังคุยกับคอมเมนต์นะคะ
สดชื่นถูกใจเราดีกว่า
แล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นกำลังใจ
เนาะมารานะ
อันนี้เราก็
อันนี้อธิบาย
ขอบคุณ
ต้องบอ
ด้วย
นะครับ
กว่าเราฝ่า
เหตุด้วยผลนะไม่ได้
ขอบคุณ FC ของลุงช่างทุกท่านนะครับ
พายุลมฝน สู้ทนมาไกลเหลือเกินใช่ไหม
วันนี้ก็ถือว่า ท่านเข้ามาเป็นกำลังใจ
รากำลังเป็นอยู่นะ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ
ทั้งช่องทั้ง
คุณพี่สมรค่ะคุณลุงรับกับคุณ
ไปดูเรื่องราวทหารชายแดนสุรินทร์ก็ได้
โอ้ครับ
พี่หน่อย
ขอบคุณครับ
ถ้าพอมีเงินก็
ก็พี่น้องเราก็แบ่งขนมให้กันกินนะคะ
ร่วมบริจาค ไปกับหน่วยงานไปกับบุคคลไปกับที่
ครับก็
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่สมรคนสวย
วันนี้ก็ตั้งใจนะตั้งใจไม่ว่า
creator ที่เขา
นะคะ
ลุงช่างจะได้ประกัน
ทำสาธารณประโยชน์ทำกิจกรรม
หรือไม่ได้ประกันก็ตามเราก็ได้
มันมีหลายมุมมองนะคะทุกท่าน
สู่ชา
เ
มา
ยแดน
พราะว่าแต่ละคน
เฝ้า เพื่อ
อย่างนั้น
ก็
เป็นกำลังใจให้
ดีกว่า
เขามีมุมของเขา
ป้าแตนให้กับ
เราก็มีมุมของเรานะคะ
อาจารย์เพลงมาใช่ครับผมนะอาจารย์
แล้วก็
ท่าน
นะอ่อนจันทร์นะครับ
เขาจะว่าอะไร
ครับ
ผมอาจารย์อ่อนจันทร์มานะฮะ
ก็ว่าไปแต่เราไม่ว่าใครนะ
มากับภรรยาของท่านด้วยเนาะนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าเปียกกับลุง
ก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงช่างครับ
ครับผม
ปันจันทร์กระท่อมชมจันทร์นะคะ
ก็ฝากถึงมาราเนาะนะฮะไม่ได้บล็อกนะอันนี้อธิบายกันดีๆเนาะ
<laughs> นะคะขอบคุณ
ที่รู้จัก
ขอบคุณคุณสุภา
หลายๆ
กันก็
พรครับผม
ขอบคุณมากๆ
มานะครับ
นะขอบคุณนะครับ
นะคะ
แต่ว่าวันนี้ก็ขออนุญาตที่จะ
ขอบคุณคุณพี่วารีครับผมนะขอบคุณนะครับให้กำลังใจกันเนาะนะครับ
ให้ทุกท่านได้ เม้นด้วยความสุภาพนะครับ
อย่าเข้ามาป่วนนะ ขอบคุณคุณแคทนะฮะ
ยังไงก็อยู่ในใจนะครับ
ขอบคุณคุณ
เป็นกำลังใจ
จะชอบไม่
ชนะมนนะฮะ
ให้
ชอบก็อยู่ในใจ
เราเป็นกำลังใจให้กัน
สู้ๆนะอาจารย์ครับคุณ
ดีมากดีที่สุดเลยนะคะแต่ว่าถ้าจะ
คุณ รีนะ
ทำลายกำลังใจกันมันก็ เดี๋ยวเราจะ ระวังนะถ้าเราทำลายกำลังใจกันมันก็จะกลายเป็นคนที่
จากฮ่องกงนะครับ FC ฮ่องกงก็สู้ๆ ขอบคุณนะครับจากฮ่องกงคุณ AREE
อ๋อ ลืมสังเกตมัวแต่คุย
เรากลายเป็นคนที่ไม่
นะครับ
FC
ดีอ่ะซ้ำเติมคนอื่นอะไรแบบนี้เราต้องให้กำลังใจกันนะคะทุก
อ ยู่ไกลยังนึกถึง
นี่นะฮะเห็นไหม
ท่านนะคะ
ลุงขอบคุณอาจารย์ครับ
เมื่อกี้พี่เสือพูดก็
ป้าลุง
คุณจตุพร
จะบอก
กระท่อมชมจันทร์ก็มาเพื่อที่จะให้กำลังใจนะคะ
ก็คิดถึงครับก๊อกก๊อกนิว สวัสดีครับ ครับครู
เนี่ย
ไม่มาเหรอวันนี้นะ
ถ้ารู้ว่าหน่วยงานไหนที่เขากำลังทำความดีนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็เห็นอยู่นะ ก็เมื่อวานนี้ผมไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจ
ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการบริจาค นะเพื่อประเทศชาติ
แต่วันนี้ก็เลย
นะโอนไปให้ช่วยเขา
มีโอกาสมานะก๊อกก๊อกนิวคิดถึงนะครับคิดถึง
มาแล้วตอนนี้อยู่หน้าศาลค่ะ
เราก็จะมีส่วนบุญใน
ขอบคุณมากเด้อ นะ
การทำดี
ตอน
ก๊อก
ในครั้ง
นี้อยู่กับ
ก๊อกนิวเมื่อ
นี้ด้วยนะมา
เพื่อนๆพี่
ตะกี้
รา
น้องของ
น้อง
ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เพื่อนตรงนี้นะคะ
เขาก็ให้ทักอยู่ในช่องของเขา
ทำแบบนี้ดีกว่านะ
ขอบคุณมาก
อย่าไปดูช่องที่เราไม่ชอบแล้วมาเม้นแง่ลบนะอย่าบูลลี่กันอย่าต่อว่า
นะกำลังใจ ทุกคนเหมือนเดิมครับครับขอบคุณมากสู้ๆนะครับ
เดี๋ยวชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อันนี้ป้าเปีย
ทุกคน
เข้าไปดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะต่างคน
สู้ๆต่อไปครับก็สู้ๆต่อ
ชอบดู
แต่ละช่องก็กำลังขึ้นไลฟ์
ไป นะครับ
ยั่ว
นะคะ
มันมีอะไรให้
น้อง
ป้าก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย
ดูเยอะแยะในโลกโซเชียล
<coughs> ป้าเปียกถ่ายคลิปไปด้วยเพื่อให้ดูบรรยากาศอุ้ยตายแล้วเสียงแหบจังเลย
RATIKURN นะครับขอบคุณ
นะแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งเนาะ
วันนี้ไม่ได้ไปครับครับก็โอเคไม่เป็นไรเมื่อวานนี้ก็ได้มาเนาะ
ตอนนี้นะฮะมันมีข่าวออกในทีวีออกในเพจ
ได้มาก็ถือว่าเรา
Facebook ออกในช่อง YouTube
ห่วงใยเราก็รักกันเหมือนเดิมนะครับผมก็รักทุกคนนะครับ
นะของสื่อมวลชนสื่อใหญ่เยอะมาก นะแล้วก็แน่นอนนะเมื่อข่าวไปแบบนี้
คุณติ๋วขอบคุณอาจารย์ที่ยัง
เสือคะ
ถ้าเราไปดูคอมเมนต์เนี่ยนะมันจะเต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่
รัก กันใช่ครับยังรักกันนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงครับไม่ต้องห่วงเรื่องความ
toxic comment คอมเมนต์ที่
รักที่มีต่อกัน
ซ้ำเติมนะมันเยอะมากนะ
นะความรักที่มีต่อลุงช่าง
วิธีเลี่ยงง่ายที่สุดเลยคืออย่าเข้าไปดูเด็ดขาดเลี่ยง
ป้า สวนผักหรือว่า
นะ
ขอโทษนะคะน้องเสือ
พี่น้อง
น้องเสือป้าขอภาพถ่ายแต่ว่ากล้องป้าไม่สวยหรอกแต่อยากได้ภาพโอเคขอบคุณค่ะ
เพราะว่า คอมเมนต์เกือบ 100% นะจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ
ก็ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ
ส่วนท่านใดที
มันไม่ได้ทำให้เรา
่
นี่ก็คือบรรยากาศที่พวกเราก็
ไม่ แต่ไม่เห็นด้วยไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
สบายใจนะมันไม่ทำให้เรามีความ
มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
นะครับ เข้ามาก็กดแชร์กดไลค์กันไปอยู่ในจิตใจของแต่ละคน
เลี่ยงไปเลย
นะทุกคนเราไม่สามารถที่จะบังคับจิตใจกันได้
แล้วก็รอนะคะ ยังไงเราก็ต้องรอเพื่อที่จะได้ทราบข่าวบ้าง
เราอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยง่ายสุดแล้ว
เราก็
ล่ะ จะได้ประกันวันนี้หรือวันไหนเราก็ต้องได้ทราบข่าวนะคะเรามาเพื่อรอฟังข่าว
อยู่กับ กลุ่ม ที่เรา มีความชอบ ด้วยกัน
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ฝากกำลังใจส่งไปให้ลุงพลนะคะ
แล้วก็อยู่อย่าง สันตินะครับเราจะไม่ไป
นี่
อยู่แบบ
ว่าใคร
ป้าจะถ่ายรูปคุณลุงกำลังขึ้น
โมๆไม่ ของเรา
อยู่
ไลฟ์
อย่าง
เนี่ย
อยู่กับ
ถ้าหากเราไม่มีโอกาสเจอวันนี้ถ้า
พี่น้องของเราที่หัวใจ
เราไม่จ
ลุงพลยังไม่ได้ออกมาถ้าเราต้องเดินทางกลับก่อนนะคะ
ในเวลานี้นะครับ
ก็จะส่งภาพ
เรื่องราวอธิบายเหตุการณ์
ส่งกำลังใจให้
ขอบคุณนะครับ
อธิบายความ
ดูด้วยภาพ
สวัสดีกระท่อม
เป็นมาเป็นไปอะไรก็
นะคะ
ชมจันทร์
แล้วแต่
อัน
สวัสดีครับ
นะ
นี้
คุณ MAIO
หน้าศาลนะคะ ที่เก่าที่
เขาไม่มีวันเปิดใจอยู่
3
เดิมที่
แล้ว
นะครับขอบคุณ
เราเคยมาเป็นประจำเพื่อให้กำลังใจลุง
เขามีความเชื่อเขา
คุณนะครับ
พล
มีความคิดของเขาแบบไหน
หลาย ๆท่านที่แวะเข้ามา
ป้าแตน
เราก็
ป้าก๊อก
นะคะ
เชื่ออย่างนั้นนะเรา
เนี่ยสวัสดีครับป้าเจี๊ยบนะครับ
ต่อให้เราอธิบายยังไงมันก็ไม่เกิดประโยชน์
ทักทายกันหลายๆช่องหลายๆคนก็ดีมากนะครับ โดดไปโดดมานี่แหละ
ไม่ต้องไปเสียเวลา
ถ้าไม่ได้มาอยู่กับเพื่อนกับทีมก็รู้สึกจะเหงาอยู่นะครับ
พวกเราก็ยังเชื่อว่า
แต่ว่าพอมาก็มาเห็นโอ้พี่น้องตั้ง70 กว่าท่านที่อยู่ในห้อง
สิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะฮะมันมีปัจจัยหลายอย่าง
คุยกันแล้วก็
ที่มีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยง
200 กว่าไลค์เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเราไม่ได้เจอ
โดยที่เราไม่สามารถ
ไลค์เยอะๆหรอกครับ เพราะว่าเราก็กลับไปอยู่บ้านก็ไปทำเมาะๆแม่ๆของเราลงไลค์บ้างทำคลิปสั้นคลิปยาวบ้าง
ไปทำอะไรกับมันได้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ
แต่วันนี้ได้มาก็ถือว่า
เพราะว่า คุณลุงก็ยังทำงาน
คดี
ก็
อยู่
ลุงพลอย่าง
ดีใจ
เนาะ
เดียวนะมัน
นะ
แต่
มีอย่าง
ดีใจ
ป้าเปียกงานป้าเปียกก็
อื่น
ก็ขอบคุณนะ
หยุดแล้วหมดแล้วนะคะ แต่ว่าป้าก็
แม้ว่า จะไม่ได้
พยายามทำคลิปสั้นซะส่วนมากเพราะว่า
อยู่นานนะครับอยู่
เราไม่ได้
ก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะคะ
วันนี้นะ
เป็น
กับคุณลุงก็ยังช่วยงานคุณลุงอยู่นะคะ
โดยช่วงบ่ายๆก็คงจะต้องเดินทางกลับเพราะมีงานพรุ่งนี้นะครับ
เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะฮะคือจะสังเกตเห็นว่าหลายๆคดีในเมืองไทยเนี่ยนะ
มีแขกที่จะมาเยี่ยมยาม นะครับพรุ่งนี้ นะแขก
ถ้าคุณเป็นคนที่มีชื่อ
มาก็ ไป
คุณพี่
เสียง
ครับ
สมรนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะเนี่ย
เป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่มีฐานะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่เห็นไหมยิ่งโตยิ่งสวยเห็นไหมหน้า
ความหวังก็ยังอยู่ครับครับใช่ครับก็อีก
อ้อๆเลยนะคะเนี่ย
ยาย
ศาลอีก
เราอาจจะ
เฒ่าแล้ว68แล้ว
สุดท้ายก็มันจะเกิดอะไรขึ้นก็
เอ้ยไม่เฒ่าแล้ว
ได้รับความ
ไม่เป็นไร
สวยกว่าเดิมอีก
ช่วยเหลือนะได้รับ
นั่นแหละพาไป
นะคิดว่า
ความ
ลงซ่องสิได้
พวกเราก็
ดังๆ
มีความ
สนับสนุนนะฮะ
<laughs> จ้าจ้า
มุ่งมั่นนะครับ ที่จะ
ยาย
อุ้ย
ให้กำลังใจ
ก็สิได้ ดังนำ
ก็คือกำลังใจอย่างเดียว
โอ้ยกระท่อม
ไอ้เรื่องเหล่า
นะ
ชม
นั้นได้
เรื่องของ
จันทร์ก็มาขอ
แต่ถ้าเราคือ
อาศัยพี่น้องนี่แหละนะคะนานๆมา
ที่มันอยู่
ใช
ทีเขาไม่ค่
่
ในศาลอยู่ใน
อยรู้จักเรานะคะ
เวลามาอย่างเงี้ยถ่ายเอาเยอะๆ
เจ้าหน้าที่อันนั้นเราจะไม่ไปก้าวก่าย
ถ่าย
ค่ะ
นะครับ
แล้วไปลง 4
ที่
เรา
นาที4นาที4 นาทีลง
เป็นคนที่
ไม่มีอะไร
ลงเลยไม่ต้อง
อ๋อ
มาเพื่อให้กำลังใจ
รอ8 นาทีก็ได้
อืมจ้าจ้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
ให้กำลังใจกันและกัน
ลง4 นาที
การสนับ